สวัสดีจ้า นกน้อยในฟินแลนด์จ้า มาพาเข้าป่า ย่างมาพ้อเห็ดบ่จักลงรถจ้า แต่ว่าจักสิไปได้โดนปานใดบุ คุณสามีชวนมาจ้า จ้า เบิ่ง สิพาเบิ่ง พ้อเห็ดแล้วจ้า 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 เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า เบิ่งใกล้ๆ อย่าวิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้จ้า จักสิเก็บบ่เก็บจ้า จักสิเก็บบ่เก็บจ้า ไปย่างต่อกัน หาเลาะเบิ่งก่อน คันได้ก็เอา เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ รถจ้า ไปต่อจ้า จักสิได้บ่บุ <laughs> จ้า บ่อยจักหิมะอันบ่ตกมื้อนี้ก็เลยพากันมาจ้า คือทรงบ่ค่อยมีบุจ้า คือทรงบ่ค่อยมีบุจ้า เบิ่งป่า ป่านี่อยากฮกจ้า เขาเจ้าตัดไม้จ้า ป่าอยากฮก
Ei ole.
บ่มี มีดอกเดียว ไปเบิ่งหม่องอันฝั่งตรงข้ามซั่นแล้ววะ <laughs> เราก็จะวนเวียนอยู่ใกล้ๆ รถ <laughs> จักสิอันพาอันมาจังใดบุ สิมีบ่บุจ้า เพิ่นพามาจ้ะ ใกล้ๆ หนทางหนึ่งจ้ะ ใกล้ๆ หนทางหนึ่งจ้ะ เบิ่งบรรยากาศในป่าจ้ะ ข้ามมาอีกฝั่งจ้ะ ข้ามมาอีกฝั่ง พาเลาะป่าสำรวจป่ากับนกน้อยในฟินแลนด์ ลืมบอก ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง <laughs> ของฟินแลนด์พี่น้องจ๋า บ่าย 3 โมงครึ่งจ้ะ <laughs> บ่าย 3 โมงครึ่ง ครึ่ง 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 พ้อดอกเดียวละจ้า คอรัว อันนี้คงใส่สิบ่มี เพิ่นว่าอันให้ไปฟังพุ้นว่าซั่น หม่องอันเขาเจ้าโค่นไม้พุ้นมันจังดีว่าซั่นจ้ะ เบิ่งเบิ่ง อ้าว มืด หุบเข้าหุบออก <laughs> แดดก็ได้ บ่อยจักอันนี่บ่ อันนี้ก็ฟ้าวมาเลยจ้า เอา แม่นบ่หั่นน่ะ เห็นหมากสนกับอันแล่นใส่ดิน่ะ เห็นหมากสนกับแล่นใส่ดิน่ะ นกน้อย หม่องหั่นมันมีผักกูด บ่คันบ่ได้พาไปเก็บผักกูดจ้า เดี๋ยวย่างเลาะต่อกันเนาะจ้าเนาะ สำรวจป่า ป่าสวยๆ อันนี้อันต้นอันราสเบอร์รี่นะจ๊ะนี่ เห็นว่าจ้ากำลังป่ง กำลังป่ง ย้อนแสงนิดนึงนะคะ บื้ย ย้อนแสงนิดนึงนะคะ อันแดดเป็นอัน กับอันนี่เป็นจังไดบุจ้า เป็นย่านบรรยากาศบ่ค่อยปานใดจ้า มื้อนี้ฝนบ่ตก ก็เลย หิมะก็บ่ตกมื้อนี้ เพิ่นเลย สามีหยุดพอดี เพิ่นก็เลยชวนออกมาจ้า โอ้ย คือสิบ่มีดอกพี่น้องจ้า อันนกก็สิย่างตามหนทางเนี่ยมันย่างง่าย เกือบขาดมื้อนี้ อันจ้ะ ไปฟังนำเพิ่นจ้า ไปฟังนำเพิ่น เพิ่นว่ามันสิมีอยู่หม่องที่เขาตัดต้นไม้ออกแล้วจ้า ไปเบิ่งฟังนำ เพิ่นว่ามันสิอยู่นำฝั่งจั่งซี้ เบิ่งจ้า สภาพป่าที่ตัดออกแล้ว ยังบ่มีดอกจ้า ยังบ่มี ย่างต่อจ้า ย่างต่อ แดดจ้า ขออภัยในความแดด มันหุบเข้าหุบออกเนาะ จักสิปรับจั่งใดจ้า ไปต่อจ้า ไปต่อ หาเลาะจ้ะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งผักกันจ้ะ หม่องผัก เบิ่งผักทางพุ้น ผักฝั่งพุ้น ย้อนแสงเด้อจ้ะ ด้านหลังอ่ะเป็นป่าราสเบอร์รี่เลยจ้ะ กำลังป่งใบออกจ้ะ กำลังป่งใบจ้ะ เป็นเต็มไปหมดเลยจ้ะ เต็มไปหมดป่าเลย ไป ย่างกันต่อจ้ะ ผักกูดทันได้ขึ้นเนาะจ้ะ ขึ้นแต่ผักชีล้อมจ้ะ ผักกูดทันได้ขึ้นจ้ะ ปาด จ้ะ เฮาก็สิย่างเลาะเบิ่งซื่อๆ จ้ะ ผักกูด ถ้ากินอยู่เฮือนเนาะ กินผักกูดอยู่เฮือนจ้ะ ทันได้ขึ้นจ้ะ กำลังมีแต่ไอ้ราสเบอร์รี่ป่า แล้วกำลังป่งจ้ะ ไปกันต่อ <laughs> พ้อเห็ดดอกเดียว <laughs> จ้ะ คุณสามีได้ดอกหนึ่งมาหั่น เพิ่นถือมาให้ เพิ่นบ่ให้หั่นนำไป <laughs> จ้า คือสิบ่แม่นแนวเฮาเนาะนี่เนาะ <laughs> จ้า โอ้ย ย่างมาได้สักพักหนึ่งเริ่มสิเมื่อยแล้ว โดนแล้วเนาะจ้ะ บ่ได้ย่าง หมากบลูเบอร์รี่ก็กำลังสิแตกใบจ้ะ โดนแล้วบ่ได้ย่างละเมื่อย ชวนเพิ่นเมือเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นว่าย่างจักหน่อยว่าซั่น เพิ่นเลยไปได้ดอกหนึ่งว่าหั่นล่ะ มาคราวเดียวหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบักเบอร์รี่ บักอันหยังก็ล่ะ บักบลูเบอร์รี่ กำลังสิแตกใบเนาะจ้ะ อ้าย หนาว อากาศอยู่ นี่จ้ะ บลูเบอร์รี่ก็กำลังสิแตกใบ นี่จ้ะ ได้ส่ำนี่แหละจ้ะ โอ้ย ลืมอ้าง ลืมอ้าง ก็สิได้ส่ำนี่แหละ ได้ผู้ละดอก ผัวกับเมีย นี่ ได้ผู้ละดอก เพิ่นว่า ทีแรกว่าสิบ่เก็บ เพิ่นเลยว่าเก็บหาสันอยากกินว่าซั่น เพิ่นว่า หามันได้หลายดอกว่าซั่น ได้กันมาเท่านี้ล่ะ บ่ได้ไปไกลจ้ะ ก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละจ้ะ จ้า นกน้อยในฟินแลนด์กะสิ อุ้ย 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 เอา พออันต้นป่าบลูเบอร์รี่อันหลายแล้ว นี่แหละจ้า ป่าที่เฮาเคยมาเก็บเห็ดก็ได้ มันบ่แม่นแนวเฮาดอก มันสิมีอยู่ป่าของมันต่างหาก แต่ว่าเฮาก็มาป่าที่เฮาเคยมาเนาะจ้ะเนาะ ต้นบักเบอร์รี่จ้า นี่ กำลังแตกจ้า กำลังแตกอันนี้ออกจ้า ย้อนแสงได้เด้อจ้า นี่แหละจ้า บรรยากาศในป่ากะสวยงาม พาสำรวจป่าจ้า อีกไม่นานเราก็จะได้มาอีกแล้วจ้า เดือนสองเดือนกะมาพ้อกันอีก หนูเห็นเห็ดแห้งหลายๆ นี่จ้า เห็ดอันในป่า ช่วงหลังๆ เฮาบ่ค่อยได้มาเก็บเนาะจ้า คนก็บ่ค่อยเข้ามาซื่อได้บุจ้า เห็ดแห้งหลายๆ แฮ่งบ่ได้ถ่ายเบิ่ง อันเพิ่นก็เก็บมาให้เบิ่ง <laughs> จ้า นกน้อยในฟินแลนด์ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า พาสำรวจป่าเห็ด ได้เห็ดสองดอกคอหลอ <laughs> จ้า อันเพิ่นเมื่อยแล้ว เพิ่นว่าอันหิวแล้วว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า อันมา มาว่าซั่น จ้า จ้า ลาไปก่อนจ้า เดี๋ยวสิพาไปลุยกันคักๆ ปีนี้